คุณธิตกรครับเราไปปมปัญหาถัดไปกันเลย
ครับ
ขณะที่ผู้ผลิตรังนกสำเร็จรูปบรรจุขวดติดฉลากข้างขวดว่ารังนกแท้ 100% อาจทำให้คนเข้าใจว่าในรังนกสำเร็จรูป1ขวดมีรังนกอยู่เต็ม 100% ขณะเดียวกันมีป้ายโฆษณาระบุงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่ารังนกสำเร็จรูปชื่อดังใส่รังนกแท้แค่ 1% เศษ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่ารังนกมีคุณค่าทางอาหารอย่างไรแล้วที่บอกว่ารังนกแท้ 100% เป็นการใช้ถ้อยคำที่ทำให้ผู้บริโภคหลงผิดว่ามีรังนกแท้อยู่เต็มขวดหรือไม่การกินรังนกและซุปไก่สกัดมีประโยชน์คุ้มค่ากับราคาหรือไม่ ทำไมมีผู้นิยมนำไปมอบเป็นของขวัญแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยทั้งที่ผู้ให้ก็ไม่นิยมซื้อมากินเอง
อาจารย์มันมาจากไหนไอ้รังนกที่เขากิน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 กันอยู่เนี่ย
คือรังนกเนี่ยมันก็คือน้ำลาย
ฮะ
ของน้ำลาย
เรากินน้ำลายนกกันเหรอเนี่ย
ใช่เป็นน้ำลายของนกนางแอ่น
ครับ
ที่พยายามจะสร้างรังของมัน เพื่อที่จะวางไข่เป็นไปตามธรรมชาติที่จะทำสืบพันธุ์โดยการวางไข่ฟักไข่แล้วในที่สุด
ซึ่งก็ต้องมีรังให้ไอ้ไข่เนี่ยอยู่แล้วกกไข่
ใช่แล้วแต่พอใช้น้ำลายสร้างมาเป็นเวลานาน
ครับ
พอเกือบจะได้วางไข่คนก็ไปเก็บมาเพราะฉะนั้นมันจึงพยายามสร้างรังในที่สูง มันก็ไปเก็บยากพอไปเก็บยากแต่ว่าคนเนี่ย
ครับ
ไปเห่อที่จะกินโดยที่ไม่เข้าใจความจริง
ครับ
เก็บยากมันก็มีต้นทุนแพงถูกไหม
ครับ
ของมันก็แพงคนเลยบอกเฮ้ยของแพงมันต้องดี
ยิ่งแพงยิ่งดี
เลยเข้าใจผิดอีกว่าของแพงต้องดี
ครับ ใส่ขวดสวยๆด้วยโอ้ยยิ่งดูดี
ใช่
เอาไปมอบให้เป็นของขวัญเอาไปเยี่ยมเยียนกันดูมีราคา
แล้วมันเกิดสมัยคนจีนโบราณที่ยัง ด้อยพัฒนาอยู่
คือความรู้ทางการแพทย์ทางโภชนาการอย่างน้อย
สมัยโบราณเลยเนี่ย คุณก็รู้โบราณเนี่ยบางทีก็เข้าใจถูกบางทีก็เข้าใจผิด
ครับเขาเข้าใจว่าไงเหรอฮะ
เขา เข้าใจว่ากินรังนกแล้วเนี่ยมันช่วยโรคหอบหืดของเด็กมันช่วยทำให้เด็กแข็งแรง
ครับ
ก็เลยคนเนี่ย ผมคิดว่าชาวจีนที่มาอยู่เมืองไทยก็นำความเชื่อนี้มา
ครับ
คนก็เลยคิดว่าเอาวะมีตังกูต้องกินรังนกจะได้ทำให้เรา <laughs> ร่างกายแข็งแรง
ตกลงมันไม่อย่างนั้นเหรอ
คุณอยากจะรู้มากว่าจริงๆแล้วเนี่ย
กินแล้วผมได้อะไรจากมันบ้าง
รังนกมันดีจริงมันตามที่มันแพงจริงหรือเปล่า
ครับ
ผมก็ไม่ใช่นักโภชนาการ แต่ว่าผมไปศึกษามาจากงานศึกษาวิจัย ของมหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประไพศรีสิริจักรวาล
ครับ
ได้ศึกษาถ้าคุณดูนะครับ
ครับ
เราก็ต้องเทียบถึงจะรู้ชัดเจน โปรตีน1ขวดเนี่ยเท่ากับ 0.25 กรัม
รังนก1 ขวดนะฮะ
0.25 กรัม
ครับ
โปรตีนมีแค่ 0.25 ไข่1ใบเนี่ยมีโปรตีน
ทำไมน้อยจัง ฮะ
6.5 มากกว่ากันเยอะแยะเลยเห็นไหม
โอ้โห
นมสด1กล่อง
ครับ
มี 8.5 กรัม
เยอะกว่าไข่อีก
เยอะกว่าไข่อีก และคุณรู้ไหมว่ารังนกเนี่ยนะครับมีราคาขวดนี้เนี่ย70
ครับ
มิลลิลิตรเนี่ย
ครับ
ประมาณ125 บาท
ใช่ครับ100 กว่าบาท
ไข่ไก่ใบกี่ตังค์
4 บาท
4 บาทนี่อย่างแพงนะ
ไข่ใบใหญ่นะ4 บาท
แล้วนมกล่องหนึ่งนี่เท่าไหร่
10 กว่าบาทประมาณ 11-12 บาท
11-12 บาท
ครับ
แต่คุณเห็นไหมว่าโปรตีนมันมากกว่ากันมหาศาลเลย ถ้าคุณจะกินไข่ใบหนึ่งเนี่ย
ครับ
ให้กินรังนกให้ได้โปรตีนเท่ากับ
ให้เข้าไข่ใบเดียวนะ
ไข่ใบเดียว4 บาทเนี่ยนะ
ครับ
คุณต้องกินรังนก26 ขวดครึ่ง
โอ้ยตายมาเป็นกระเช้าเลยนะฮะ
26 ขวดครึ่งคุณจ่ายเงินไป 3,250 บาท
3,250
ได้โปรตีนเท่ากับกินไข่ใบหนึ่ง
4 บาท
ตกลงคุณจะกินอะไร โปรตีนเนี่ยถ้าไปจะกินโปรตีนจะกินอะไร
ก็ต้องกินไข่อะสิ
หรือกินนมใช่ไหม
4 บาทเอง ใช่ครับ
อ้าวคันนี้
เทียบกับนมล่ะ
เทียบกับนม เทียบกับนมคุณก็จะเห็นเดี๋ยวดูข้างล่างนี่นะครับนี่ดูตรงนี้ข้างล่างนี่แล้วกันนะ
ครับ โอ้โห
นม1กล่อง
ครับ
จะต้องใช้รังนก34 ขวด และมูลค่า 4,250 บาท
ครับ
น
4,000 กว่าบาทกับนมกล่องละ12 บาท
มกล่องหนึ่ง250ในซีซีเนี่ยนะ 12 บาทเท่านั้น
ครับ
ตกลงว่าไง
ไม่กินละ
อ้าวนี่โปรตีน
แต่มันอาจจะมีอย่างอื่นดีก็ได้นะ
อ้าวคุณลองถามมาสิอะไร
พลังงานเป็นยังไง
อ้าวพลังงาน
เทียบกับไข่กับนมให้เหมือนเดิมนะ
อ้าวนี่พลังงานเทียบกับไข่กับนม
ครับ
ปรากฏว่าเนี่ยถ้าคุณเอาให้ใหญ่หน่อยจะได้เห็นชัดๆนะ
ครับ
อ้าวปรากฏว่ารังนก1ขวดมีให้พลังงานเท่ากับ52กิโลแคลอรี่
ก็เยอะนะ
มาจากไหนรู้ป่ะ
จากไหนครับ
น้ำตาลกรวดที่เขาใส่ไปในรังนก
ตกลงให้ผมกินน้ำตาลกรวดเหรอเนี่ย
นั่นแหละน้ำตาลกรวดละ52กิโลแคลอรี่
อ๋อเหรอ
และเทียบกับไข่นี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย
ครับ
ธรรมชาติจากธรรมชาติ81แคลอรี่
เยอะกว่า
เทียบกับนม1กล่อง
ครับ
250ซีซี 155 แคลอรี่
โอ้ไม่รู้ตั้งกี่เท่า
นี่แคลอรี่ถ้าคุณจะลองเทียบดูนะครับ
ครับ
ถ้าคุณจะกินไข่หนึ่งใบ
ครับ
ต้องกินรังนกขวดครึ่งถึงจะได้ แคลอรี่พลังงานเท่ากับกินไข่หนึ่งใบ
พลังงานเท่า แต่ไอ้ขวดครึ่งนั้นมันน้ำตาลนะ
น้ำตาลนี่ก็คุณกินน้ำตาลกรวดเลย
กินน้ำตาลพอเอาน้ำตาลกรวดมาอมเลยไม่ดีกว่าเหรอ
นั่นน่ะสินี่คุณไปซื้อ187.50 บาทอ่ะขวดครึ่งอ่ะ
จริงๆลูกอมเม็ดหนึ่งนะ
<laughs> และเทียบกับนมคุณต้องใช้รังนกถึง3 ขวดจะได้พลังงานเท่ากับกินนมหนึ่งกล่อง
แต่นมก็ดีกว่าเพราะว่าอันนั้นมันน้ำตาลนะ
ก็กินน้ำตาลเฉยๆน้ำตาลกรวด
ครับ
อ้าวคราวนี้คุณอยากรู้อะไรอีก
วิตามินมันอาจจะเยอะก็ได้นะผมว่า
วิตามินที่เกิดในรังนกเหรอ
ใช่
อยากรู้จริงอ่ะ
ไม่งั้นมันจะช่วยสุขภาพผมได้ไง
โอ้อ่ะดูซิว่าจริงไหมวิตามิน ปรากฏว่าวิตามินรังนกหนึ่งขวดมีวิตามินเท่ากับ 0.019 มิลลิกรัม
ตายไม่ถึงหนึ่ง
และไข่หนึ่งฟอง 0.24
เยอะขึ้นมาอีก
และ นมหนึ่งกล่อง 0.5 คุณลองเปรียบเทียบสัดส่วนความสูงของแท่งนี้คุณก็จะเห็น หรือถ้าเทียบกันว่าถ้าจะกินไข่หนึ่งฟอง และคุณจะกินรังนกต้องกินไป13 ขวดครึ่งจึงจะได้วิตามินเท่ากับกินไข่หนึ่งฟอง
ถึงจะได้วิตามิน พุงแตก
และ
แล้วก็น้ำตาลกรวดไม่รู้เท่าไหร่
ถ้าจะกินรังนก
ให้ได้เท่านม
จะต้องกิน26 ขวดถึงจะเท่ากับนมหนึ่งกล่องนี่คือวิตามิน
โอ้
ตกลงคุณว่าไง
โปรตีนก็ไม่มี มีไม่ถึงหนึ่ง พลังงานก็เยอะแต่ว่าเยอะจากน้ำตาลกรวด
ครับ
วิตามินก็น้อย
คราวนี้ผมให้คุณดูอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
มีวิธีเปรียบเทียบอย่างอื่นไหม
เนี่ยอันนี้จะเห็นชัดยิ่งขึ้นใหญ่
ครับ
สื่อมวลชนเลยไปลงในหน้าหนังสือพิมพ์บอกว่าถ้าคุณกินรังนกหนึ่งขวดเนี่ย มันเท่ากับกินนมสดเพียงแค่ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อน
มีคุณค่าทางโปรตีนเท่ากันเลยกินนมสดครึ่งช้อน
ครับ
จะเท่ากับหนึ่งขวดหรือเท่ากับกินไข่นกกระทาเสี้ยวหนึ่ง1 ใน 4หรือเสี้ยวเดียว
เอาไข่นกกระทาลูกเล็กๆเนี่ยนะมาผ่าสี่แล้วหยิบได้ชิ้นเดียว
หรือถั่วลิสง2 เม็ด
อ้าวไม่ใช่ทั้งถ้วยนี่หรอ
ไม่ใช่
ก็เห็นเอามาทั้งถ้วย2 เม็ด
ได้โปรตีนคุณกินถั่วลิสง2 เม็ด มีโปรตีนเท่ากับกินรังนกหนึ่งขวด
100 กว่าบาท
น่ะ100 กว่าบาทนี่เท่าไหร่
2 เม็ด
เอาลองกินดิ
บาทถึงจะได้เกินเลยเนี่ยโอ
นั่นแหละค้รับอ้าวคราวนี้ คุณเมื่อกี้คุณพูดว่านอกจากรังนกแล้วมีคนเอาอะไรมาให้คุณอีกนะ
จริงๆนะเนี่ย ซุปไก่สกัด
ซุปไก่สกัด
เห็นโฆษณาเขาบอกจะทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์สมองดีอู้เรียนอึดเรียนทน
โอ้ คุณดูนะว่าซุปไก่ขวดหนึ่งเนี่ยมันขวดหนึ่งประมาณ35 บาทไข่ไก่ประมาณ4 บาทนมประมาณ 11-12 บาทอย่างที่คุณพูดแล้วคุณดูโปรตีนก็ต่างกันอย่างนี้
ครับ ราคาก็ต่าง
แล้วคุณดูว่าถ้าไข่ไก่หนึ่งใบคุณอยากจะได้โปรตีนเท่ากับกินไข่ใบหนึ่งคุณต้องกินซุปไก่สกัด2 ขวด
2 ขวด70 บาท
70 บาทหรือกินนมกล่องหนึ่งถ้าจะกินซุปไก่ต้องกินได้2 ขวดครึ่ง
105 บาท
ตกลงอันนี้คุณจะกินอะไรคุณก็ดูนี่โปรตีนอันนี้คุณดูต่อไป พลังงานซุปไก่สกัดให้ 13.4 ไข่ไก่หนึ่งฟองให้80นมกล่องหนึ่งให้154ตกลงถ้าเทียบกันแล้วคุณจะกินไข่ไก่ให้ได้พลังงานในไข่ไก่หนึ่งใบคุณต้องกินซุปไก่สกัด6
ครับ
ขวด
โอ้โห
หรือว่า
210 บาท
ถ้าจะกินนมหนึ่งกล่อง ถ้าคุณไม่กินนมหนึ่งกล่องคุณกินไข่ ซุปไก่สกัดจะต้องกิน11 ขวดครึ่ง
เอาตะกร้าหนึ่งที่เขาเอามาให้ผมพอดี
402 บาท
โอ้ย
ตกลงดูวิตามินไหม
ดูครับ
เอาวิตามินก็เหมือนกันเอาวิตามินซุปไก่สกัดมีแค่นี้
เพื่อมันจะดี
ไข่ไก่มีสูงมากกว่าอย่างนี้โดยเปรียบเทียบดูแท่ง
ครับ ครับ
ความสูง นม
ครับ
วิตามินไข่หนึ่งฟองคุณต้องกินซุปไก่สกัด4 ขวด
สี่ขวดเลยเหรอ
นมหนึ่งกล่องคุณต้องกินซุปไก่สกัดทั้งหมดกี่ขวด7 ขวดครึ่ง คุณจะได้เท่ากับนมหนึ่งกล่อง
โอ้ยไม่กองไม่กินมันละ
ตกลงเห็นแล้วใช่ไหม
ครับ
อ้าวเห็นแล้วจะว่ายังไงทีนี้
รังนกก็กินแต่น้ำตาลต้มน้ำมาให้กิน ซุปไก่เนี่ยกินไข่ใบนึงดีกว่า
ตกลงคนซื้อเนี่ย ถ้ารู้ว่ามันแพง และรู้ว่ามันไม่น่าจะคุ้มค่า
ครับ
เขาก็คงไม่ซื้อใช่ไหม
ผมคิดว่าเขาไปหลงเรื่องว่าของแพงต้องดี โดยที่ไม่รู้คุณค่าที่แท้จริงเพราะฉะนั้นถ้าที่อาจารย์ถามเนี่ยถ้าเขารู้นี่ผมเอาจากผมเลยนะเมื่อวันนี้รู้แล้วเนี่ยไม่เอาแล้วนะ ไม่ซื้อแล้วนะ
แต่มีคนเนี่ย ตัวเองไม่กินเพราะว่าไอ้พวกนี้มันแพงแพง
ครับ
อุตส่าห์เอาไปเยี่ยมไข่
ครับ
เอาไปให้แม่เนื่องในวันแม่
วันแม่วันพ่อวันขึ้นปีใหม่วันเด็กก็ให้ลูกบำรุงสมองเข้าไปลูกจะได้เรียนดีๆครับ
หรือสูงอายุ คนป่วยที่ใกล้จะตาย
เพราะฉะนั้นผมว่าใกล้สุดเลยนะวันแม่ปีนี้เนี่ยอย่าเที่ยวเอาน้ำตาลกรวดใส่ขวดไปให้แม่นะ
เราซื้อผลไม้ที่ทำในประเทศไทยสวยๆหรือนมสด
ครับ ก็ยังดี
หรือไข่ไก่
ครับถั่วก็ได้เอาให้แม่นั่งอมนั่งเคี้ยวเอา
2 เม็ดเนี่ยมันเท่ากับ1 ขวดใช่ไหมที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้
เอาไปให้แม่ละ2 เม็ด
<laughs> ถั่วก็ยังดีกว่า
ดีกว่า
คุ้มค่ากว่า
ครับ
ไปกอดแม่ไปหอมแม่แล้วพวกนี้อย่าไปเชื่อ
ครับ ครับ
ผมว่าอันนั้นน่าจะดีที่สุด
ครับ
นี่เราต้องฉลาดซื้อฉลาดบริโภคเสียเงินแล้วจะต้องคุ้มค่าถ้าไม่คุ้มค่าอย่าไป อุดหนุนใช่ไหมครับ
สัญญากับอาจารย์เลยว่านับจากนี้ไม่ซื้อแล้วผม
แล้วคุณรู้ไหมว่าในฉลากที่เขาเขียนว่า
ครับ
รังนกแท้ 100% เนี่ยคุณเคยหลงไหมคำนี้
ก็มันรังนกแท้ทั้งขวดน่ะ
คุณเข้าใจไว้งั้นใช่ไหม
ใช่
เขาเขียนว่ารังนกแท้ 100%
ก็ทั้งขวดมันก็ต้องรังนกแท้ถูกไหมล่ะ
แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไปดูพิจารณาจากขวดจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาจะบอกว่า รังนกแห้งแท้ๆเนี่ย ผสมอยู่ 1% เศษเท่านั้นเอง
จากทั้งขวดเนี่ยเหรออาจารย์
และมีน้ำตาลประมาณ 10% เศษนิดหน่อย และที่เหลือเขาก็ไม่บอกว่าคืออะไร
แล้วมันคืออะไรล่ะที่เหลือ
เอ้าที่เหลืออะไรก็ไม่รู้ลื่นๆอ่ะ
เพราะนี่มัน 11% เองนะสองอย่างที่เขาแสดงไว้อะ
กินเข้าไปเนี่ยมันลื่นๆอ่ะ
ใช่
ลื่นๆอะไรก็ไม่รู้
หัวบกเปล่า
พลาสติกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จริงๆเพราะฉะนั้นไอ้ที่กินเนี่ยเขาก็ไม่ยอมบอกในฉลากทุกยี่ห้อเลยเนี่ยคุณไปอ่านยี่ห้อไหนก็ไม่บอก
แล้วทำไมเขาไม่บอกเราตรงไปตรงมาทำไมหน่วยงานที่กำกับดูแลฉลากของสินค้าไม่ทำให้ผู้บริโภคนั้นปลอดภัยหรือได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงกับความเป็นจริง
อันนี้ก็ตั้งข้อสงสัย
ครับ
เขาอาจจะผิดพลาดโดยบริสุทธิ์หรือเขาเรียกว่าอะไรบกพร่องโดยสุจริต
ดุจสุจริต
นะครับ <laughs> แต่ว่าเขาน่าจะแก้เสีย
ครับ
คำว่ารังนกแท้ก็พอแล้ว
ครับ
พอไปโฆษณารังนกแท้ 100% แหมพอเห็นขวด
ครับ
100% คนนึกว่าทั้งหมดนี้รังนกแท้ๆ
ผมก็นึกว่าผมกินรังนกทั้งขวด
1% ที่เป็นรังนกแท้ๆเพียงแค่
โอ้ ครับ
1% คำว่าแท้ 100% ไงหมายถึงรังนกแท้ๆนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่เขาใช้คำที่ทำให้เราเนี่ยไพร่ไปเข้าใจอย่างอื่น
ครับ
แล้วเขาบอกมึงโง่เองที่มึงใช้มึงไปคิดงั้นเอง ต่อไปนี้ยังจะกินอีกไหม
ไม่แล้วครับ
คุณจิตรกรรู้ไหมว่า มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคเขาก็พยายามออกหนังสือฉลาดซื้อ
ครับ
แล้วก็บอกคนว่าอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อเขาเปรียบเทียบให้ดูรายละเอียดใครอย่างที่เราพูดเลย
ไม่เห็นมันมาถึงผมเลย
นั่นน่ะสิต่อไปถ้าเรามีองค์การอิสระคุ้มครองผู้บริโภคตามรัฐธรรมนูญออกมา
ครับ
ยิ่งจะทำให้เราจะได้ข้อมูลจะได้คุ้มครองผู้บริโภคทำให้ผู้บริโภคฉลาดมากขึ้นเนี่ยคุณว่าดีไหม
ดีครับผมจะได้ฉลาดด้วย
<laughs> ถ้างั้นเราพักไปดื่มน้ำดื่มนมกันก่อนแล้วกันนะ
ครับ